แฟนคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวยทรงนี้ลูกครึ่งอเมริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเป็นผมเส้นผมก็ทำให้เลยกระเป๋าก็คงไม่ได้กางเกงก็ยินดีวายแต่แบบใหญ่คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี เขาควรแต่สวย อาพ่อว่า แค่ที่มันเป็นยังไงก็แต่ว่าเนาะ ไปเลยค่ะ ไปแล้วมันเหยียบเอาไปแล้วมันเหยียบ
โอ้ย ช่วงกระเทยเว้ยบอกพวกบอกหามึงเอ้ย มีเมียอยู่กันมาเต้นทวนๆผิดบอก
เอา เท่าผิดแม่มึงเปลี่ยนฮะนี่
เอาแต่แม่พอกันเท่า
แต่แม่มึงกันเท่าก็ตุกูตัว
ไปซ่อไปซ่อไปออดิชั่นเร็ว
หากินแม่มึงเอ้ยอีหลอดกระเทยมาหันกลัวมันอึ้งถือกินโกน
มาลูกมาลูกมา
นี่นายเอกกูพาไปสมัครอยู่น้ำบอสโจ
เป็นนางเอกได้เนาะซุปตา เอาเบอร์ผู้ใดมาหาเนี่ย
เอามาขึ้นจริงแต่ใจส่งแดงๆเนี่ย
พี่นางมาจากบ้านไหนกันลูก
ผมมาแต่เฮี้ยนผลละจ้า
เนี่ย เขาบอกมันจะเตะปากแท้
ไม่ไงมาตาบานแต่ไม่ไง
โอ้กูมาจากโคราชกูมาจะเอาลูกคุณมาออดิชั่น
ป้า
ใส่ลูกเจ้า
นู่นสองคน
อุ้ย นี่แม่จากเบิ้งบักใส่เสียแขนยาวนี่แม่ลามาผีลุลา
อันนี้ของกูดอก
เอามาไม่ลูก
บ่แมน
เอาข้าเจ้าหานักแสดงหานักร้องข้าเจ้าก็ได้หาผู้โฆษณาฝายามองได้นี่แม่
โฆษณาฝายามองได้ยัง
ลิง
อย่าไปหาว่า
นอนร้อยกูเหยียบปากทั้งบาท อีเพอร์เวอร์ อีเพอร์เวอร์
เฮ้ยบักนันยำขนมได้เฉยมา
โมตูพาลูกมาออดิชั่น
ปกติเวลานี่ก็สิมีคนเตรียมหลังห้านนี่เนาะแม่เนาะ
คือเสียงบอสโจดแหละ
คือสิแม่นสูงอันนี้นี่คือสิแม่นผู้ที่มาสมัครมาออดิชั่น
ไปไม่รอดไปไม่รอดไปสมัครกันมุ่งไม่รอด
โอ้
สวัสดีครับพ่อยุทธ
บอสโจบอสโจมันบ่เป็นพายุ
วัดโจมาเนี่ยว้ายตายแล้ว อะไรนะ นี่หามึงคือมาเถ่าขึ้นในยูทูบ
เอาย่องเอาตัว
ตัวจริงแล้วกับผู้ดีอยู่ตลาดมา
มาจ้างหมอลำบ่ครับ
บ่แม่นมาจากหมอลำดอกบอสเอ้ย
มาอย่างครับ
พอดีมาจะเอาลูกชายนี่มาออดิชั่นจ้ะ
ผมมาออดิชั่น
จ้ะ
สมัยลูกชายผู้ใดล่ะ
นี่แหละสองคนนี่ อันนี้ลูกคนโต
ไม่ไง ลูกเจ้าไม่เป็นตะตอดปวดเลยเนี่ย
โทษแต่สมัยกูท้องมันนี่แปลกๆหมูตรงนี้ คนอื่นเขาท้องเขาอยากกินมะขามอยากกินสม
ลูกเจ้าเนี่ย
มันเกิดกูท้องไปนี่กูอยากกินขี้อยู่วัดมึง
เดี๋ยวเนี่ยก็ฝันว่าจะไหนจะทอง
เนี่ย ไหวฝันดีอยู่ด้วยล่ะ
ฝันว่าจังไหน
เออ กูฝันว่ากูได้เซิงลิง
เออ มดตอดให้เจ้าจิรบาลนะ
คนหลายก็จังซั่นล่ะ อ่ะ บอส
เอาลองเบิ่งดู
ลองเบิ่งดิ
เออ อยากฟังสูงฟังเสียงมัน
บักลา มึง
ร้องเพลงเป็นบ่ล่ะล่ะ
เป็น แจกแต่ขนม จะร้องเพลงอะไรลูก
เพลงฉุกครับ
เอาลองลูกลอง
อายุจักปีลูก อายุจักปีครับ
18 ปีครับ
บ้านอายุ 18 ปีหน้าแบบนี้ ถ้าอายุ 30 นี่ลูกหน้าแบบไหน
อายุ 80 ได้สั่น
80 นะ
อายุ 90
บอกพ่อไม่ยินเลย
หน้าเดียวไปเลย เอาลูก เอาเพลงสรุปมาลูก
ครับ ครับ
เอาพอดีฟังนะ
สดๆ สดๆ พี่น้องสดๆ
คืออ้ายเจ็บ อายเป็นเสือของน้อง อายแค่ตัวละคร
ลูก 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 เพลงนี้มันร้องว่าสรุป สรุป ลูก ไม่ใช่ฉุก เอาใหม่
ฉุก คืออ้ายเจ็บ
คือว่าจังซั่น
ฉุก อ้าย
อักขระมันบ่ได้เด้
พี่
คุณยาย
ว่าไปได้กะสุก สรุป
นั่นแหละ
ว่าไปได้กะสุก สุก
เอาไปยังเป็นห้องมาถูกถูกจังซั่น
มันบ่มีเนี่ย
บ่มีแข้วครับ
เอาไม่มีแข้ว มึงกินข้าวจังไหนสั่น
เอาเวลากินบักพร้าวไอ้พ่อยำให้อะนะ
บ่ผ่านจักคน เอา ซุ่มเฒ่ากับเฒ่า ซุ่มนึงกับมันออกมาจากสวนป่าซาเลยเว้ย
อินนี่ก็กูบอกว่ามึงอย่าเขินโดนหลายมันเฒ่าเห็นไหม
มาลักอีหลีติบาดนี่
บ่รับจักคนบ่ผ่าน
ว่าแล้วมันเป็นนอนแบบชุบๆ นี่ล่ะ
บ่รับ บ่รับ ญาติเจ้าภาพบ่จ้างสิเป็นแบบนี้ สาวน้อยแม่บ่มีการบ่มีงานดอก
มันเป็นนอนมึงละแบบชุบๆ นี่ล่ะ
ของใครคะ ของใครคะ
ก้อนหมู่ละแล้วแม่
โอ้ ลูกสาว โอ้
แล้ว พอแล้ว
คนเดียวว่าผมมา
ที่ยังอีกสูไม่ต้องโตอีหยังนี่ คนเขาจะมาโซ่ไข่ ว้าย มีคนลิง
สาวน้อย บ่เป็นลิงจะมี
มาเลย มาพอแล้ว
บอสโจ
มาแล้ว บอสขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บอสจำได้บ่ นี่หนูซื้อสิมันมีค่ะ พ่อกันที่ตลาดนั้นนะคะบอสค่ะ
เด็กน้อยซุ่มไปพ่ออยู่ตลาดนะ
แม่ค่ะ หรือที่มาออดิชั่นครับพ่อ
ออดิชั่น
ฟังจังเลยเนาะเสียงหวยหามาหอมหวน
ที่บอกว่าจะเป็นเสียงหอยหาอย่างนักไปหมากับหอนหนาแม่
สวัสดีจ้าพ่อโจ ลามาน้ำมูลซื้อจากเราวันนี้มาออดิชั่น
อีหลาร้องเพลงเป็นบ่
เป็นจ้ะ
ไม่พ่อแต่อยู่ที่ก่อน
อายุจักปีแล้วลูก
17 ปีจ้ะ
17 ปี
แม่จ้ะ
ลองปกติร้องเพลงอยู่ไสลูก
ลองได้ตลาดนัดจ้ะ
โอ้ร้องเพลงผู้ใดล่ะมีผู้ใดเป็นไอดอลบ่
ลองได้ว่าสุเพลงจ้ะ
เอาลองหน่อยพอฟังมึงลูก
ได้จ้ะ
เอาเพลงที่หนูถนัดที่สุดเลยนะ
เพลงไหนแม่ เพลงอันเสียงคนลือทุกแรกเศร้านะแม่มันดัง
เฮ้ยเมียเศร้าเมียเศร้า ร้องได้บ่
ลองได้อยู่
เลิก
ลองเบิ่ง เอาโอกาสมาหาแล้ว
ไก่ผ่าจะขายหนังเหลือจ้ะ
เสียงคนลือ เจ้า น้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เอานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเข้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักเงินลาก็พอได้ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากที่ด้วย